สวัสดีครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับ
สวัสดีค่ะ น้องสายน้ำนะคะ
ตอนนี้ผมกับน้องนกสายน้ำนะครับอยู่ด้วยกันเราจะไปกินอะไรกันครับวันนี้
ไปกินหมูกระทะ
หมูกระทะเห็นอยากกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อคืนหรอกตั้งแต่เมื่อวานที่ออกมาจากบ้าน
มามาจากไหนพวกเรามาจากไหนเมื่อคืน
เมื่อคืนมาจากเขาแคบไง
อ่าเมื่อคืนมาจากทัวร์คอนเสิร์ตกันนะครับแล้วก็เราก็เล่นคอนเสิร์ตอีกหนึ่งคืน
ใช่คือคืนนี้นะ
เล่นสองคืนเลยเล่นให้คนประเทศ
กัมพูชา
เล่นให้คนประเทศกัมพูชาดูนะครับสื่อสารยากมากอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราจะออกไปเที่ยวตรงเขาใหญ่กัน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยนะครับไปกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวครับตามไปเลย ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะ
ใช่แล้ว
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านครัวคุณแอมนะ
เดี๋ยวไปตัดออกเหมือนเดิมเพราะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้มาแบบยากมากไปไปไหนมาบ้างเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งตั้งใจว่าไปกินหมูกระทะแล้วเนาะแล้วมันมีไอ้ที่
อืม
search หานะเมื่อกี้
อ่าแล้วเป็นไงเจอไหม
search หาแล้วระยะทางไปเจอร้านปิด <laughs> ร้านปิด
ร้านปิด ไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้านปิด มันมันหายไปจาก map เลยครับ
มันหาย มันหายไปหมดเลย เอาไปถึง
อ่าแต่ตอนนี้แต่ว่าอย่างน้อยก็อ่าได้ได้ได้ร้านกินแล้วก็อาจจะสั่งหมูกระทะ
ใช่
แล้วก็มีส้มตำด้วยผมอยากกินส้มตำไก่ย่างไม่รู้ว่าเจ้าของร้านเขาทำมีหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูเมนูเลยอ่ะ
ค่ะ นั่นแหละ
ตามมาเลยครับตามมาเลย
ตามมา
ครับนี่ตอนนี้เราก็ได้ ได้แล้วมีอะไรบ้างอ่ะแนะนำหน่อยอันนี้ผมให้น้องชายมานั่งกินด้วยเพราะว่ามันตลกดีเวลามันพูดภาษาเขมรมันตลกอ่ะลอง
นี่จะมารีวิวนะฮะ
<laughs>
รีวิวโอยเต
อันนี้หมูกระทะชุดชุดใช่ไหม
อะไรนะ
หมูกระทะชุด
อ่าหมูกระทะชุดใช่ครับอันนี้อะไรอ้าว
หมูกระทะชุด อันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้ม
อ่า
เอาเนี้ยใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวมัน
อ่ะลองลองดูในพวกนั้น
นี่นี่นี่มีอะไรบ้างบอกแซ
อ่า แนะนำมีอะไรบ้างบอกเขาเอา
อันนี้
อ่า
ฝั่งที่บ้านเขาเรียกว่ารถบด
คืออะไร
คืออะไรวะรถบด
ทำไมว่ารสบดไม่ใช่ปลาหมึกบ่
บ้านผมเรียกรถบด
เอ้าเหรอ นึกว่าปลาหมึกปลาหมึกภาษาเขมรคืออะไร
มันมีรถบดด้วย
มีไหมปลาหมึกภาษาเขมร
ปลาหมึก
ภาษาเขมรก็ไตรหมึกเอ้ย
ไตรหมึกเลยไตรหมึก
เยไตรหมึก
<laughs> ก็เห็นปลาหมึกก็ไตรหมึกไง
ใช่เหรอ
อ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้
ปูอัด
ปูอัด
แต่เชื่อไหมว่าผมไปดูที่มันเขียนในซองอ่ะปูอัดเนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
เราจบ
<laughs> ก็จริงอ่ะ
ปูอัดเนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
สรุปปูหรือปลา
แค่กลิ่นใช่ปะเอากลิ่นหรือเปล่า
นั่นแหละ
อันนี้ตับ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 
ใส่ไปเลย
อันนี้ข้าวต้มใช่ไหม
ตับ
ตับลวกปะ
ลวกก็ได้ย่างก็ได้แล้วแต่
ลวกก็ใบก็ใบ <laughs> กราวนะ
สกราวสกราว
ให้น้องมากินด้วยเพราะน้องมันตลก แล้วพอพอกล้องจับแล้วไม่เห็นตลกเหมือนเดิมเลยอ่ะ ลองพูดตลกตลกหน่อย
คิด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 ไม่ออกคิดไม่ออก
อายอายกล้อง
ไอ้นี่ไอ้นี่พูดเป็นคนกรุงเทพหรือว่าคนสุรินทร์
คนสุรินทร์โอ้
คนคนที่ไหนทำไมสำเนียงแปลกๆอ๋อคนสุรินทร์บอก
คนสุรินทร์ครับ
พูดเขมรได้ไหมอ่ะ
ซุนซุนรินเรา
ขยมเป็นคอนเซรินนะคะ
ลองสื่อสารภาษาเขมรคุยกันสิ เอาอย่าง อย่าง ผมรักคุณหรือพี่รักน้องเนี่ยพูดยังไงอ่ะ
บางไซเนียง
อ่าบองสลันเนียงอย่าง หิวข้าวแล้วหิวข้าวอ่ะ
เฮลบายเฮ้ย
หิวบายเฮยนะเอาที่บ้านพี่เคลียนบายนะ
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้ว
เฮลกับเคลียน
บอก เออเออ
เรียน เวียไม่ค่อยพูดเหมือนมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ถ้าเรียน ถ้า
อ๋อ
เฮลบาย
หิวบาย
เฮลบายมันเหมือนว่าบางทีอ่ะหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะพูดไม่เหมือนกันนะ
อ่า
จริง
เออมันมีโป้งกับพวงไข่
ๆอืมโปงกับปวง ทลางเพิง
เออเพิงทลางตะนวลอะไรเงี้ย
อืม ตำนวล
แต่ก่อนเคยโดนทำร้ายใจ ต้องบอบช้ำเก็บเอาความอ่อนแอที่เคยนั้นฟอกย้ำทำเหมือนคนไม่แคร์มองรักเธอเป็นแค่
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ละครที่เราดูดูกันพอมีคุณเข้ามาทำให้ใจ ที่ด้านชา
เขาอาจจะให้เป็น เขาเขาไม่อยากให้คนอยู่เอาง่ายๆ
ตื่นลืมตาขึ้นมาพบ
ให้มันเป็น
มันมันจะ
เจอ
ธรรมชาติ
ทำให้สกปรกหรือเปล่า
วันที่ดีของฉันคน
อืมเขาเลยไม่มีที่พัก
ที่ตลาดก็มีขยะถามว่าใครจะรับผิดชอบ
ที่มันไม่ดีทำให้รักมันพังมันเป็นฉัน ฉันคงจะเหนื่อยเกินไป
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่จุด
อยู่จุดชมวิว
ตรงไหน อ่าจุดชมวิวของเขาใหญ่นะครับนี่เดี๋ยวจะให้ตากล้องคอยไปเก็บบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะอ่านี่ประมาณนี้อยู่จุดชมวิวแล้วแล้วเราจะไปที่ไหนต่อครับน้องนก
เขาใหญ่ เราจะไปอ่าน้ำตกเหวสุวัตนะคะก็ห่างจากนี้ประมาณอีก
อ่า
หลายกิโลอยู่
เหรอ
ใช่ใช่
น้ำตกอะไรนะช้าๆชัด
น้ำตกเหวสุวัตนะ
ๆน้ำตกเหวสุวัตไอ้นี่ ครั้งแรกไหมที่ผมมาเขาใหญ่อะผมคิดว่าเขาใหญ่มันมีสวนสัตว์ไอ้นั่นคือที่ไหนอะ
ที่ไหนอะสวนสัตว์ที่ไหนเขาเขียวใช
อันนั้นเขาเขียวอ๋อ่ฉันร้องกรีดเลยเขาเขียวจำผิดเฮ้ยเรา
คุณแม่สิพามาจากไหนเนี่ย
ตอนฉันอยู่พานกหลังบ้าน แบบว่าคนจีนมันมีอุ้ยอายคนดูมากเลยเยอะแยะเลยอะ
พอพอพอหยุดก่อนหยุดก่อน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำตกกันเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้เราแวะจุดชมวิวตรงนี้ก่อนนะคะแวะพักเครื่องพักคนก่อนสักครู่นะคะ
อ่าเดี๋ยวไปเลยครับ อ่า ชมวิวนี่แต่มาอยากอยากออกกล้องไหมเผื่อดังกับเขา
แล้วก็
เปิดวาร์ปเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
เด็กสร้างเด็กสร้าง
อ่าให้เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ แนะนำตัวแล้วก็อุ้ยถ้าอยากถ้าอยากให้คนมาติดตามบอกบอกชื่อ Facebook TikTok ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ไปติดตาม
เอฟ ซี
ชื่ออะไร
เอฟ ซี น้องชื่ออะไรนะ
อ่า
อ่า
น้อง
ชื่อฮะ
เบเบล
อ่าฝากเลยครับ Facebook อ่ะ
อ่าฝากติดตาม เฟซเฟซบุ๊กเบลลี่กรองละเปอครับ
อืม
แล้วก็เพจก็โอระเพจโอระ
อืม
อือหือ
ครับ
มีอะไรอีก TikTok มีไหม
ชื่อแต่ละชื่อนะคะ
TikTok ไม่มี มีช่อง YouTube เบลกลองละเปอ
อ่า
โอเค
ฝากติดตามน้องด้วยนะอ่า เอฟ ซี นะครับที่เข้าไปดูอาจจะได้เพิ่มอยู่ประมาณสอง follow <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปจุดจุดจุด
เยอะ จุด
จุดชมวิวครับไปเลย
ต่อไปนะคะ
จ้าไปเลย
ได้ค่ะ แน
ครับผ่ม
มาถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่นี่น้ำตกเหว
น้ำตก เหวสุวัสด์
สุวัสด์นะครับจริงๆมันมีอีกอีกที่หนึ่งนะคือที่ไหน
น้ำตกเหวนรกแต่มันจะไปอีกยี่สิบกิโลไกลอยู่
น้ำตกเหวนรก ไกลก็เลยก็เลยมาที่นี่แล้วกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศเดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างนะครับว่าน้ำตกจะสวยขนาดไหนนะครับได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ใช่ประมาณสองร้อย
ไปนั่งเก๊กหาพ่อบอกตรงนั้นนะ
โอ้ย
<laughs> มาออกกล้อง
มาดิ
แม่งกวนตีน
พระเอกเอ็มวีแล้ว
นี่ รู้สึกว่าจะกินเยอะไปนะมือ อันนี้ตำแหน่งอะไรครับมา
เดี๋ยว อันนี้ไปขโมยลิงมาจากตรงไหนเนี่ย
ใส่ศูนย์มาเลยตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งมือกลองครับ
อ่ามือกลองนะครับวันนี้มาเล่นให้วงอะไร
วงสบายแบน
อ่าวงสบายแบนนะครับคอนเสิร์ตอีกหนึ่งคืนนะวันนี้เจอกันเดี๋ยวไปดูน้ำตกก่อนดีกว่าเดินไปเลยเนาะถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆเด้อ ถ่ายตอนเดินนิดหนึ่งอย่าตัดนะอย่ากดตัด คุยได้นะมีกล้องข้างหน้าตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะอ่ะ ข้างหน้าตัวหนึ่ง ระวังชนเด้อระวังชน
ชนชน
อืม
ก็ บรรยากาศตอนนี้นะคะ
ใช่ตามนี้เลย
ก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสาม
เดี๋ยวถาม เดี๋ยวจะถามพี่
บรรยากาศกำลังดีเลย
คุณนะอีกอีกไกลไหมครับคุณนะครับ
ป่า
ประมาณอ๋อสองร้อยเมตรขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหเสียง
สอง
นั่นไงนั่นไง
สองร้อยเมตรอาเบลไปเซฟหลังพี่เขา ของเราอ่ะของเราเดินมาถึงแป๊บเดียวก็ถึงน้ำตกแต่ว่าพวกแก
ใช่
ยังไกล
ฉันคงจะเหนื่อยเกินไปในวันนั้น สิ่งที่ทำลงไปเกินจะให้อภัย
ตาละ มาเศร้าเต้
เลวแค่ไหนไม่เคยจะนอกใจเธอ
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะน้ำตกเหวสุวัสด์นะคะที่เราตั้งใจมานะคะ
นี่ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเดิน
มันชัน
มันชันใช่มันชันเข้ามาชันมากไอ้นี่รายการนี่มันจะบอกออกไม่ออกสาระหน่อยนะผมเลยไม่ค่อยได้เล่นมุกอะไรเพราะว่าพิธีกรเพิ่งรับเชิญมาเมื่อกี้เมื่อกี้แต่ถ้าได้ถ่ายกันหลายๆ อี พี อาจจะมีเล่นมุกโบบะโบบะ
เมื่อวาน
นี่นะครับบรรยากาศนะครับน้ำตกนี่เดี๋ยวจะให้อ่าทีมงานไปเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผม
ใช่ นะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราลารายการเลยเนาะ
ใช่
ครับผมสำหรับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับ
นกสายน้ำนะคะ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกัน
สวัสดีค่ะ
อี พี หน้าครับ
ขอโทษนะที่รักที่ฉันไม่สนใจเธอ ขอโทษนะบางทีที่ฉันทำให้เราเกิดขอโทษที่บกพร่องในหน้าที่แฟนของเธอ ขอโทษในวันสำคัญฉันไม่ไม่ใส่ใจเลย ขอโทษในบางทีที่ฉันไม่มีเวลา ขอโทษที่เอาแต่งานมากกว่าเอาเธอขึ้นมา ขอโทษที่ฉันเมินความรักที่มันไม่ค่า ขอโทษทุกๆอย่างที่ผ่านมาฉันแค่มาเพื่อบอกลา
ฉันคงจะเหนื่อยเกินไปในวันนั้น
ครับวันนี้ เราจะมาดูกันว่า นักดนตรีไปงานเมื่อคืน นอนหรือตื่นกันครับเนี่ย เราปลุกนักดนตรีครับ เออเช้าแล้ว ตื่นตื่น นี่ นี่นอน
อีกคนหนึ่งครับ
กลับแล้วเนี่ย
กลับแล้วครับ
เสื้อเดิม
พี่คุณ พี่คุณครับ สี่โมงเย็นแล้ว
โอ้ สี่โมงเย็น
ใช่แล้วสี่โมงเย็นแล้ว
ทันมาเนาะ ไปไหนโต
ไปเที่ยวครับ เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่กันวันนี้
เขาใหญ่ มีใครอยู่ในห้องน้ำไหมไม่มีเสียง
นี่ครับ
ไปแอบถ่ายมันหน่อยสิ พูดเล่น เฮ้ย
เฮ้ย ได้ยินว่าขี้อยู่